<laughs> สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบครับนี่ วันนี้เรามา present นี่ Okuma Komodo อะไรเธอเจ๊
เออเสียงดังเสียงดัง
Okuma Komodo ตัวนี้เป็นอะไร
Light jig ครับ
light jig นะ
Light jig ครับ
คือเป็นคันรุ่นแรกเลย รุ่นแรกเลยที่ออกมา ไม่ใช่รุ่นแรกดิเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่แรกมัน เป็น
เป็น gen แรกของโอคูมา
ของซีรีส์ Komodo
ของซีรีส์ Komodo นะ ถือให้หน่อยนะ
ครับ
ตัวนี้ Komodo นี่ ชัดเจน เนื้อ blank สวย ลายหนังงูเลยนะฮะ Komodo Light Jig ในเอกลักษณ์ที่นี่ครับ เป็นลายเนื้อ blank เขาเรียกว่าลายอะไร UFR ไม่ใช่ UFO
ไม่ใช่ลาย UFR
นี่เป็นเนื้อ blank ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาอะนะ
อ่า ครับใช่แล้ว
ฮะ ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร เกล็ดปลาปะไม่ใช่
ไม่
อ่ะลายตามที่เห็น
เป็น ลายเอกเนี่ยมามากกว่า
ลายตามที่เห็นนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของน้ำยาที่เอาใส่แล้วก็ได้พันก็จะเป็นสีตามนี้เลยนะ สีส้มทองแดงนะ โอเค รุ่นนี้มีอะไรบ้างคุณไม้
ม
ออีกกล้องได้ไหมยัง
อะไร
ออกกล้องได้หรือยัง
ยัง
อ๋อ ยัง
ยังยังยัง
<laughs>
อ่า
โห อันนี้เป็นฟูจิแล้ว
มีจะมี spin ครับเบสครับ
อ๋อ มี spin กับ
มี2
base
เวทครับมี PE 13กับ PE 24
อ๋อ PE 13 กับ 24 ตัวนี้มีทั้ง
ครับ
spin แล้วก็ base ด้วย
ใช่แล้วครับ
โห ออกมาถ้าว่าไปก็คือ 4 รุ่น
ครับ
รุ่นหนึ่งก็คือ spin PE 13 spin 24 ต่อมาก็คือ
สี่ ครับ ครับ
base
ครับ
base 13 แล้วก็ base 24 นะฮะ
ใช่แล้วครับ
เรามาดูรายละเอียดของคัน spin กันก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ Komodo Light Jig นะฮะ ตัวนี้ EVA แหวนตัวนี้ออกสีทองอ่อนๆนะ ขีดด้วยเงิน ขีดลายเงินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลายลายตามที่เห็น เราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็มีระยะประมาณสัก 20 เซนนะ น่าจะถึงนะ 20-25 คืบหนึ่งของคุณไม้นะฮะ
ประมาณ19-20เซนแหละ
ถือว่าความยาวกำลังเหมาะแล้วก็พอดี รีซีทตามที่เห็นเป็นฟูจินะครับ
โอเคครับ
ตัวนี้นะฮะ Komodo นะฮะ รุ่น Komodo Komodo เขาจะมีหน้าดินนะ
ครับนาเดนใช่แล้ว
ส่วนมากจะมีหน้าดิน spinnerbait นะฮะ
มีทางนาเดน
แล้วก็
มีล็อกจิกครับ
เป็นลอก jig คัน jig
ใช่แล้ว เออคันจิกยังไม่มีล็อกจิกครับ
ล อก jig คือลอก Komodo รหัส
ครับ ใช่แล้ว
364 นะ
ใช่แล้วครับ
ตามมาด้วยนี่ครับ ลองหมุนหมุนที่สปินหมุนหมุนเลยให้ หมุนดูครับ EVA นะฮะ ตอนนี้สภาพคือแกะกล่องออกมาเป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับ บางคนเขาจะดูแบบละเอียดมากแค่มีรอยแคปรอยเล็กนิดเดียวเขาบอกทำไมคันใหม่มีรอย คือมันมาจากบริษัทมันก็เป็นอย่างนี้นะครับถ้าคุณ
ใช่เลยครับ
มีการเลือกเยอะ ผมแนะนำให้มารับที่ร้านมาดูที่ร้านเลย เลือกตามใจชอบเลยนะฮะ อันนี้เราต้องบอกไว้ก่อนนะคุณไม้ เพราะเจอหลายหลายเจ้าเหมือนกันนะ คือตรงเนี้ยเป็นรอยเล็บอะสมมุตินะ เล็บจิกลงไปเนี้ยนิดเดียวนะเขาก็ทำไมมีรอย งงละสิ
ถ้าลอยแบบนั้น
ไม่เป็นไรหรอกใช้ไปเดี๋ยวมันก็
มันต้องมีอยู่แล้วครับ
นะฮะมันก็มีอยู่แล้วนะ อ่ะ มาดูรหัสครับ KD ก็คือ Komodo S คือ Spin
ใช่แล้ว
6 ฟุต 6 1 ท่อนไม่สามารถถอดได้เลยนะตัวนี้นะ
ใช่แล้ว
6 ฟุต 6 1 ท่อน เวท M
ครับ
Action M นะ
ครับ
PE 13น้ำหนักเหยื่อรับได้ 90-150 กรัม หรือว่าใครจะเอาน้ำหนักเหยื่อ 30 กรัม 40 กรัมก็ได้ นะฮะ มันก็ต้องอยู่ที่สายอีกที
ครับแต่ว่า แต่แอคมันอาจจะเสีย
แต่แอคมันก็ไม่ขึ้น แอคมันจะแข็งไปหน่อย
อ่าครับ
นะ ปลายมันจะกระด้างไว้แล้วเวลาเรา
โอเคครับ
jerk ขึ้นอ่ะ เรา jerk เรากระตุกขึ้นอย่างเงี้ย มันจะปิวเกิน มันจะไม่มีความผิว action มันออกมาไม่ได้เต็มที่
ใช่แล้วครับ
ครับ แต่ weight ที่เหมาะสมของเหยื่อก็อยู่ที่ 90-150 กรัม
ใช่ครับ
80 ได้ 70 ได้นะ
ครับได้อยู่
ได้อยู่นะฮะ เนื้อ blank ตามนี้ ไกด์ Spin ตัว PE 13 มีกี่ตัวคุณไม้
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไกด์ครับ
9 ไกด์
แล้วก็เป็นไกด์ของฟูจิครับ
แล้วมันเป็นไกด์ของ Fuji Alconite Ring
ฟูจิฟูจิเอา ขนาดครับ
ทรง K ด้านในก็คือ Alconite Ring นะฮะตัวนี้นะฮะ
ใช่แล้ว
ด้านในนี้นะครับ ทนแรงเสียดสีของสาย PE
ครับ
นะ ตัวนี้นะฮะ หายห่วง
อันนั้นได้อยู่
หายห่วง ต่อไปดูเป็นอะไร
สองสี่ครับ
Spin
เหมือนกัน
Spin 24เหมือนกัน
เหมือนกันหมดครับ
เนื้อ blank ใหญ่กว่าขึ้นมานิดนึง
เหมือนกันย้าย ย้ายขึ้นหน่อยหนึงครับ
เทียบ ดูนะ
ตรงนั้นย้ายขึ้นหน่อยครับ
เนื้อ blank ใหญ่ขึ้นมานะฮะ ดูนะครับ ด้านบนนี้ 24 ด้านล่าง 13 นะฮะ ด้านบนนี้ใหญ่ขึ้นมา
ใช่ครับ
เหมาะสำหรับ งานใหญ่ขึ้น
นานย้ายขึ้นหน่อยครับ
สายก็ใหญ่ขึ้น
ครับ
นะฮะ รีซีทฟูจิ ทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันแค่เนื้อ blank เขาจะใหญ่ขึ้นนะฮะ
ครับ
นะ ตัวนี้ก็เป็น KE Komodo S Spin 6 ฟุต 6 1 ท่อน ตัวนี้เป็น MH ละ
ใช่เลยครับ
เมื่อกี้คือ 13 คือ weight M เฉยๆนะครับ
ครับ
รัวก็เพิ่มขึ้นมา น้ำหนักเหยื่อเพิ่มขึ้นมานะฮะ สาย PE 24 น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ 120 กรัมถึง 200 กรัม
ใช่ครับ
นี้ก็เหมาะเหยื่อใหญ่ขึ้นมาละ
ครับ
นะ เหยื่อใหญ่ก็ปลาใหญ่ใช่ไหมคุณไม้ เหมือนเราตกปลา
ย้ายขึ้นน้อยครับ
เกี่ยวเหยื่อเล็กมันก็ได้ปลาเล็ก เกี่ยวเหยื่อใหญ่ก็ได้ปลาใหญ่
มันมา มันบ่แน่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราชอบปลาแมว
เออ อันนี้ชอบทำแมว
<laughs> เขาเรียกว่าปลากับข้าว
โอ้ป้าข้าวๆก็บ่ได้
<laughs> อ้าว มาดูไกด์เมื่อกี้เราลืมถ่ายไกด์ให้ดู
ได้
นี่
ดูเมื่อกี้แล้ว
ตอกฟูจิ ตัวนี้ตอกฟูจินะครับทุกตัวนะ ตอกทุกตัวเลยนะ
ครับ
ดูถัดไปตอกทุกตัวนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น Alconite Ring เหมือนกัน นี่นะครับ
ใช่แล้ว กันหมด
ฟูจิ Alconite Ring ราคาเดี๋ยวค่อยดูนี่ค่อยดู
ดูแล้ว
<laughs> นะเป็นทุกตัวนะฮะเป็นทุกตัวไกด์ฟูจิมาดูปลาย top สุดนะฮะ top สุดนะครับเป็นหัวรุ่นนี้เลยครับ หมุนหน่อยหมุนหน่อย หมุนหน่อย นี่ครับ นะ ตามนี้ base spin top guide เหมือนกันหมดนะฮะ เหมือนกันหมดนะครับ อ่ะต่อไปมาดู
คือเบ
base PE 13
สมันจะไว้เดียวกัน
base weight เดียวกันเลยต่างกันแค่
ไว้เดียวกันคือ
resist จับ
ต่างกันคือใช่ VOC ครับ
resist จับแล้วก็ไกด์
แต่ยังเป็น ฟูจิ
อ๋อ
VOC ฟูจิเหมือนเดิม
resist ฟูจิเหมือนเดิมนะฮะ
ครับแล้วก็
แล้วก็เป็นไกด์ Alconite Ring
กายเอาข้างใน แต่จะเป็นกายคอมเบสแบบ
ไกด์ Alconite Ring เป็นของเบสนะฮะ ตอนนี้ไกด์เบสมีกี่ตัวคุณไม้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กายครับ
10ไกด์เบสมี10ไกด์นะฮะ weight เป็น13เบสนะฮะ
3ครับ 2 4
13มี 13กับ24 อ่ะดู24เนื้อแบงก์ก็เท่ากันนะเนื้อแบงก์
ครับ ใหญ่ขึ้นครับเท่า
ไม่ 13 13เท่ากันแต่ 24ก็ใหญ่ขึ้นมาดูตามนี้นะฮะดูตามนี้
แต่ ใช่ ใช่เท่ากันทั้งสปินทั้งเบส
นะ
นิดเดียวเองครับ
ต่างกัน เบสมีทั้งหมดกี่ไกด์นะ10ไกด์ใช่ไหม
ครับ
3 6 9 10แล้วก็ spin มีกี่
มี 9 กายครับ
guide guide อ๋อ spin มี9ไกด์นะฮะ ก็
อ่ะทำมาเนี่ยแลนเดอร์
มีอะไรอีก เอ๊ะความยาวก็เท่ากันหมดเลยนะ
เท่ากันหมดหกดอกครับ
ความหนักไหม
ไม่หนักครับ
ไม่หนัก
ไม่หนัก 2 4จะหนักกว่า1
เบาอยู่
3น้อยหนึ่งครับ
2 4ไหนนะขอลองจับอันนี้1 3
หลังน่าจะหนาขึ้นครับ
อ๋อใช่นิดเดียวต่างกันนิดเดียวตัวนี้น่าจะมีสัก
ใช่ แต่ รู้สึกอยู่
120 130 กรัมอ่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
น่าจะถึงนะ ลืมตาชั่งอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีเจอลูกค้าที่ถามมาแบบหนักกี่กรัมเนื้อแบงค์เป็นแบบไหนคือเราอยากให้ดูในคลิปนะฮะ
แต่เราไม่มีท่าช้าง
น้ำหนักนี่ต้องบอกเลยว่าไม่หนักไม่หนัก ถ้าเทียบกับจริงๆไม่อยากพูดยี่ห้อนะ ไอ้คันโทมาน่าจะมีแรงหนักๆทื่อๆหน่อยแต่ตัวเนี้ย
<laughs> อันนั้นเป็น มันเป็น ตันครับ
ตัวนั้นมันตันแต่ตัวเนี้ยมันเป็นกลวง
ใช่แล้ว
กลวงนะฮะมีความเบาความเหนียวเมื่อกี้เราลองงัดยังใช่ไหม
ยังกำลังตอนนี้
ยังไม่ได้งัดใช่ไหม
กำลังตอนนี้ครับ
มา เดี๋ยวลองงัดกันดูดีกว่า
อ่ะเอา
เดี๋ยวลองงัดกันดู
13ก่อนเนาะ
อ่ะ13สปิน ตื่นตื่นตื่นลงยัง
อ่ะลองเลย
ลง โอ้โห เวทพอๆกับไอ้นี่เลยซูราโน่
เวฟ พอเดี๋ยวดึงขวาครับ
แต่ตัวนี้จะตึงกว่า
ใช่แล้วครับพาวเล็บดีกว่า
ตัวนี้จะดีกว่า
พาวเล็บดีกว่าครับ
ราคามันก็ต่างกันเหมือนกันนะใช่ไหมคุณไม้
ใช่แล้วต่างกันครับ
โอ้โหแต่ตัวนี้ถือว่าดีเลย บอกกันเลยดีเลยโค้งลงสวยมาก
ลองสวยมากครับ
ปลายนี่ถ้าว่าไปมันจะเหมือน Fast Action แต่จะบอกไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นคัน jig light jig นะฮะ
ใช่แล้ว
Komodo Light jig เป็นตัวที่ล่าสุดเลย เป็นตัวล่าสุดที่เพิ่งออกมาครั้งแรกของตัว Okuma Komodo นะ
อ่ะ
ตัวนี้คือ PE
เดี๋ยวเอาเป็น
13 ต่อไปมาดู
ใบ13
base 13เป็น base นะ
ดีกว่า
ตัวนี้เป็น base สังเกตนะฮะ base guide มันจะอยู่ด้านบนนะฮะ
อ่ะเทียบกันได้
spin guide อยู่ข้างล่าง และ guide ของ base เนี่ย มันจะเล็กกว่าคัน spin นะฮะ บางคนเขาจะเอาคัน base ไปคู่กับรอก
อ่ะ
spin น่ะไม่ได้นะ ไกด์มันก็ไม่ได้นะฮะ โอ้โห ตึงตึงคุณไม้ตึง โอ้13นี่ผมรู้สึกว่าคันมันตึงนะ
ตึงมากดึงมากครับ
13 13 base นี่ตึงมากเลย
ใช่พาวเล็บดีครับ
ไกด์นี่บอกนะ รูเขาถี่ช่วงระยะห่างเขาถี่ สายเอ็นมันจะไม่ค่อยปีนกันเยอะ
มันจะไม่โดนคันครับ
ปีนหมายถึงว่า ใช่ โอเค
อ่ะต่อ
เป็นไกด์ฟูจิด้วยต่อไปเวท
ไปแล้ว
PE 24
2 4เอา spinning ก่อนครับ
24 spinning ครับ โอ้เมื่อกี้ 13 ยังตึง 24 ไปเหลือ ปลายอ่อนนะ ปลายอ่อนดีดเหยื่อดีบอกเลย
โอ้ แต่ดึงเยอะขึ้นเยอะครับ
24 นี่ตึง อ๋อ นี่ตึงตึงตึงถึงนี่เลยอ่ะ
ปลาย ปลายขั้นแบบเบาเลย
ตึงถึงนี่เลยอ่ะ
ปลายขั้นเบาเลยครับ
ไปคันเบานะ
มันดึงมือด้านนี้คืนอย่างเดียว
เจ็บมือเลยอ่ะ ดูดิ เจ็บมืออ่ะ
<laughs> ดึงมือด้านนี้คืนอย่างเดียวครับ ง่ายๆครับ
ตึงขึ้นดิ โอ้ย ขึ้นจริงเว้ยไอ้
<laughs>
7โอเค
อ่ะ
13เอ้ย 24 spin อันนี้คือ24 spin ต่อไป
ไอ้2 4 ครับ 2 4เบสครับ
24 base เมื่อกี้24 spin อันนี้24 base ไป
ดึงมากครับ
ไม้สั่นอะ
ใช่แล้วดึงมากครับ
ไม้มือสั่น ไม้มือไม้สั่นอะ
ใช่แล้วครับ
<laughs> ตึงมาก เนี่ยผมว่าปีนี้ถ้าไม่ได้ลงทะเลนะ ปีหน้าเราลงทะเลแล้วก็ลองใช้ตัวนี้ดู
น่าใช่อยู่ครับ
นะ
น่าใช่ครับ
เก็บไว้เลย เดี๋ยวจะเก็บไว้เลยเพราะว่าตอนนี้เรามีตัวนี้
โอ้
โคโมโด <laughs> ผมมีอันดามัน ไม่ใช่โคโมโด ผมมีอันดามันตัวนี้อยู่แล้ว แต่เดี๋ยวต้องเก็บตัวนี้ไว้ เอาไว้สำหรับ light jig light jig ราคา ราคาเท่ากันหมดเลยใช่ไหม
ก็เท่ากันหมดเลยครับ
ราคาเท่ากันหมด
อยู่
2,600 บาท
ครับใช่เลยครับ
นะฮะค่าจัดส่งตัวนี้มันท่อนเดียวก็200 บาทนะฮะ Ems 200 บาทค่าจัดส่งนะฮะเพราะว่าคันมันยาวถึงเท่าไหร่นะ6 ฟุต
6 ฟุต 6ครับ
6 ฟุต 6ตีไปก็ต้องใส่ท่อประมาณเกือบ2 เมตรอะนะใช่ไหมคุณไม้
โต 2 เมตรพอดีครับ
ใช่ท่อ2 เมตรพอดีนะแล้วก็ท่อที่ใส่นี่ผมจะบอกว่าท่อมันต้องมีความกว้างเดี๋ยวผมต้องวัดว่า ใส่ท่อ2 นิ้วต้องเผื่
น่าจะ 2 เมตรครับ
อระยะซ้ายขวานะครับการกระแทกเข้าไป
น่าจะสอง
ท่อเส้นหนึ่งก็เกือบ100 บาทแล้วนะฮะค่าส่งอีกก็ แพงอยู่นะ ค่าส่งก็เกือบ100แล้วนะคุณไม้
ใช่เลยครับ
เผลอๆถ้าท่อแบบหนามันก็100 กว่าบาทละ
ใช่ครับ
เราก็เลยบอกว่าค่าส่งเนี่ยขอ200 บาทเงินเหลือแค่ไม่กี่บาท10 บาทนี่เราให้เจ้าหน้าที่ที่เขามารับสินค้าที่ร้านเรานะบอกไว้ก่อนนะฮะ นะกับคัน Komodo Light Jig Okuma Komodo Light Jig นะฮะ weight มีตั้งแต่คุณไม้พูด
PE 13
PE 13 24 PE 13แล้วก็24มีทั้ง
ครับ24ครับ ครับ
bait แล้วก็ spin สินค้าเข้ามา เยอะไหม
ไม่เยอะมากครับ
ไม่เยอะมากโอเคเข้าใจเพราะว่าช่วงนี้นี่สินค้าไม่ค่อยมีอ่ะมาวางเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปเดี๋ยวไปกันก่อนนะ
คันนี้มาไม่เยอะครับ
อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาแล้วก็ตกกุ้งช่วงนี้ตกกุ้งก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะ แล้วก็ที่สำคัญไหมเห็นลอกโทบานะฟูลี่เข้ามา
เข้ามาครับใช่ครับเข้ามาแล้ว
ใช่ไหม เยอะไหม
เยอะอยู่
คนไม่เยอะอ๋อเยอะอยู่ใช่ไหม
เยอะอยู่เยอะอยู่ครับใช่ครับ
ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ ถ้าไปเอาลอกโคมโดมาหน่อย อย่าบอกว่าหมดนะ
ไม่หมดครับแต่ยังไม่ได้ออกมาครับ
อ๋อยังไม่ได้เอาลงมา
ครับ
เอาใส่ในตู้มีไหม
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีละ
ครับ
เอาละไปละ ไปกันก่อนดีกว่า กับราคา 2,600 บาทค่าจะส่ง Ems อีก200 บาทนะฮะตัวนี้นะ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ติดตาม บ๊ายบาย